เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่ง ถึงยังท่าอากาศยานทหาร กองบิน ยี่สิบสาม อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยคณะข้าราชการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่สองกราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพจากทหารเกียรติยศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศแล้วทรงพระดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งถึงยังศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นศาลพิเศษสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมแต่เดิมจังหวัดอุดรธานีมีสถิติการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนและคดีครอบครัวในแต่ละปีเพิ่มขึ้น แต่จังหวัดไม่มีการจัดตั้งศาลที่มีอำนาจ พิจารณาพิพากษาคดีเยาวชนและครอบครัวโดยเฉพาะการดำเนินคดีจึงกระทำในศาลจังหวัดทำให้เด็กและเยาวชนผู้ถูกดำเนินคดีมิได้รับประโยชน์จากการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเปิดทำการ แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลจังหวัดอุดรธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อทำหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีเยาวชนและครอบครัวมีเขตอำนาจตลอดท้องที่จังหวัดอุดรธานีต่อมาได้ยกฐานะเป็นศาลตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีเพื่อให้การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพสวัสดิภาพและการปฏิบัติต่อเด็กเยาวชนสตรีและบุคคลในครอบครัวอย่างทั่วถึงตลอดท้องที่จังหวัดรวม ยี่สิบ อำเภอ โดยมีอำนาจพิจารณาคดีหรือมีคำสั่งในคดีเช่นคดีอาญาที่มีข้อหาว่าเด็กหรือเยาวชนกระทำความผิดและคดีครอบครัว